สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mr.Parn ครับวันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจโลกของสัตว์ที่เต็มไปด้วยพิษ ซึ่งบางชนิดก็สามารถสังหารมนุษย์ได้ในพริบตา รู้ไหมครับว่าสัตว์พิษบางตัวนั้นดูไร้พิษสงแต่กลับแฝงความร้ายกาจเอาไว้จนใครได้เห็นก็ต้องขนลุกขนพองเช่นแมงกะพรุนกล่องที่แสนจะอันตรายงูทะเลที่มีพิษร้ายแรงและอีกหลายชนิดที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนเตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับว่าสัตว์พิษ10ชนิดที่น่ากลัวที่สุดในโลกมีอะไรกันบ้าง 1. แมงกะพรุนกล่อง เริ่มต้นกันด้วยสัตว์ที่ดูจะธรรมดาแต่ร้ายแรงอย่างคาดไม่ถึงแมงกะพรุนกล่องเป็นสัตว์ทะเลที่มีพิษรุนแรงที่สุดชนิดหนึ่งในโลก พิษของมันสามารถส่งผลถึงการทำงานของหัวใจปอดและระบบประสาทพิษรุนแรงขนาดที่ว่าโดนเพียงนิดเดียวก็อาจถึงชีวิตได้ 2. งูทะเลเบลเชอร์ งูทะเลเบลเชอร์เป็นงูที่มีพิษรุนแรงที่สุดในโลกแม้ว่าโดยทั่วไปมันจะไม่ดุร้ายและมักจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า แต่หากถูกกัดพิษจะทำลายกล้ามเนื้อและเส้นประสาทอย่างรุนแรงเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ 3. ฟุคุหรือปลาปักเป้าญี่ปุ่นแม้จะถูกทำเป็นอาหารสุดหรูในญี่ปุ่นแต่ก็เป็นสัตว์ที่มีพิษร้ายแรง พิษจากปลาชนิดนี้ไม่มีวิธีการรักษา ทำให้ทุกการบริโภคฟุคุต้องอาศัยเชฟที่มีประสบการณ์เท่านั้น 4. ตะขาบยักษ์แอมซอน สัตว์ที่มีขาเยอะและดูน่ากลัวนี้เป็นตะขาบยักษ์ย้ายจากแอมะซอน พิษของมันสามารถทำให้เหยื่อรู้สึกปวดรวดร้าวและบวมอย่างรุนแรงและยิ่งใครที่แพ้พิษอาจต้องเข้ารับการรักษาทันที 5. กบลูกศรพิษ กบตัวเล็กที่แสนน่ารักเหล่านี้แต่หารู้ไม่ว่าผิวหนังของมันเต็มไปด้วยสารพิษ พิษของมันเพียงหยดเดียวก็สามารถสังหารคนได้หลายคน 6. แมงป่องจักราช้าง แมงป่องชนิดนี้มีพิษที่รุนแรงพอที่จะสังหารคนได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง พิษจะส่งผลต่อระบบประสาททำให้เกิดอาการชักและเจ็บปวดอย่างรุนแรง 7. หอยเต้าปูม้า หอยเต้าปูม้าเป็นหอยที่สวยงามแต่มีพิษถึงตายพิษของมันจะไปยับยั้งระบบประสาท หากถูกกัดหรือฉีดพิษใส่ การรักษามักจะยากลำบากและอาจต้องรักษาตามอาการเท่านั้น 8. แมงมุมแม่ไม้ดำ แมงมุมที่มีลักษณะตัวสีดำและลายแดงนี้มีพิษร้ายแรงแม้ว่าในบางกรณีการกัดจะไม่ถึงตาย แต่ก็สามารถทำให้เกิดอาการปวดอย่างรุนแรงและอาจต้องเข้ารับการรักษา 9. ปลาหมึกวงแหวนฟ้า สัตว์เล็กๆที่เต็มไปด้วยความอันตรายพิษของปลาหมึกวงแหวนฟ้าสามารถทำให้ระบบประสาทของเหยื่อหยุดทำงานและเสียชีวิตในเวลาไม่นาน 10. งูไทปันในแผ่นดิน งูที่ได้ชื่อว่าเป็นงูที่มีพิษรุนแรงที่สุดในโลก พิษของมันรุนแรงขนาดที่กัดเพียงครั้งเดียวสามารถทำให้คนเสียชีวิตได้หลายคน พิษของมันทำลายเม็ดเลือดและระบบการทำงานของอวัยวะภายในอย่างรุนแรง เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับ10สัตว์พิษที่น่ากลัวที่สุดในโลก หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เราได้รู้จัก และระวังตัวมากขึ้น เมื่อเจอสัตว์เหล่านี้ไม่ว่าพวกมันจะดูเล็กหรือไร้พิษสง แต่จริงๆแล้วพิษของพวกมันสามารถสร้างอันตรายได้มากมาย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Mr.Parn เพื่อไม่พลาดเรื่องราวน่าสนใจอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ